สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอาเงียบไปหลายวันเลยนะคะ พอดีจัดการภารกิจนะคะที่แฟนเพจนะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ที่จะเข้าไปร่วมนะคะที่แฟนเพจนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ คุณสามารถเข้าไปร่วมได้พอดีว่าหมอโบได้ทำการจัดนะคะ จะตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มของแม่มดนะคะ แม่มดพ่อหมอ แม่หมอนะคะ ก็คือร่วมนะคะทีมพยากรณ์นะคะ ในนั้นเขาก็จะมีดูดวงฟรีด้วย ดูดวงแบบการกุศลด้วยนะคะ หรือว่าเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องสาย ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ สาย spiritual หรือมูเตลูนะคะ เพิ่งจะทำได้ไม่กี่วันนะคะ ก็ ก็ยังไม่ได้มีใครโพสอะไรมาก แต่ก็ดูดวงฟรีกันไปหลายคนแล้วนะคะ หลายหลายแม่หมอแล้วยังไงก็ ฝากนะคะ ไปติดตามหรือว่าเข้าไปร่วมแจมร่วมจอยกันได้นะคะ ชื่อ ชื่อกลุ่มนะคะ ไม่ใช่เพจนะ อันนี้ชื่อกลุ่มว่าดวงดีมีไกด์นะคะ Universe Tarot นะคะ กับทีมพยากรณ์สุดปังนะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้ เข้าไปร่วมกลุ่มกันได้นะคะ นะ ใครสนใจเพราะว่ามี คุณอาจจะเจอแม่หมอนะคะ ที่ถูกใจก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกัน คลิปนี้จะเป็น timeless นะคะ ซึ่งเป็นการอ่านความรักนะ Love Reading นะคะ คอนเทนต์หัวข้อนี้ก็คือว่าที่เขาเงียบหายไปนะคะ เป็นเพราะอะไร แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ที่เขาเงียบหายไปเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ ทำไมเขาถึงเงียบหายไป ความในใจของเขาคืออะไรนะคะ ขอบอกว่า อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ห้ามอินนะ ห้ามอินนะคะ เดี๋ยวจะใช้ไพ่ประมาณสามสำรับนะคะ timeless นะคะ แล้วก็เป็น random ด้วยนะคะ คำว่า random ก็คือสุ่ม เข้ามาฟังดูมันตรงพลังงานเราก็ลอง อ่า ลองฟังฟังแล้วก็เอาไปปรับปรุง adapt ใช้หรือว่าเป็นไกด์ไลน์ แต่ถ้าไม่ตรงนะคะ ก็คือปล่อยผ่านอย่าไปซีเรียสงมงายใดๆทั้งสิ้นนะ โอเค วันนี้จะไม่มีเสียง วันนี้จะไม่มีเสียงเพลงนะคะ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เนาะ อ่ะ ขอดูซิ อ่ะ มันก็เงียบเกินไปเดี๋ยวนะคะ อ่า บางคนนะคะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะไปเกี่ยวกับแบบเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่มี ปัจจัยภายนอกด้วย อย่างเช่นเพื่อนบุคคลที่สาม หรือว่า อีกฝั่งหนึ่งมี มีดราม่าชีวิต มีความแบบ มีอุปสรรคในชีวิตอ่ะ เออ นะคะ energy นี้ อืม มันเลยทำให้ยากที่จะประสบความสำเร็จนะนะคะ ทีนี้มาขอดูว่าฝั่งของเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณถามถึงนะคะ คนที่คุณถามถึงเป็นยังไงบ้างคะ เขาคือใคร เดทขึ้นมา อืม คนนี้นะคะ ที่เขาเงียบหายไป เฮ้ยบอกว่า หนึ่งแหละที่เงียบหายไปอ่ะผู้คุณก็จบกันแล้วอ่ะนะคะคุณมาดูคลิปนี้เฉยๆนะคะบางคนก็คือเงียบก็คือเลิกก็คือจบไปเลย บางท่านก็บอกว่า อยู่ดีก็ใจมันตายใจมันออกก็มีนะ คนคนนี้น่าจะเป็น energy ของชาวธาตุน้ำนะคะ อืม ชาวธาตุน้ำโดดเด่นนะคะเป็นคนที่ บางครั้งห้วงอารมณ์ก็สุดโต่งนิดนึง พิจิก กรกฎมีนนะคะ แล้วก็ เป็นสายแบบสายมูเตลูนิดนึง <laughs> เซนซิทีฟนะคะ อืมเหมือนเขา เหมือนเขา busy วุ่นวายกับชีวิตเขาเนาะ นะคะความสัมพันธ์ที่เขา on on off off กับคุณเนี่ยคือมันเหมือนเขารู้ตัวว่าเขาจบอะค่ะ นะแล้วก็แบบนิ่งมากเลยอะนะคะ นิ่ง มาดูว่าทำไมเขาถึงเงียบหายไปคุณคงรู้เหตุผลแล้วแหละบางคน ทำไมเขาถึงเงียบหายไปคะ ทำไมเขาถึงเงียบหายไปบางท่านก็เป็นชาวธาตุลมก็มีนะราศีกุมเนี่ย ทำไมถึงเงียบหายไปน่าจะมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เออบางคนว่าเหตุเกิดขึ้นอย่าง ปุบปับเลยอย่างเช่น อุบัติเหตุนะคะหรือว่าสุขภาพ หรือว่ามีเรื่องเกิดขึ้นนะคะที่ซึ่งเขาอาจจะต้องแบบไปแก้ไขหรือว่าปรับปรุงบางอย่างหรือว่าแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวของเขาเองอะนะคะมันทำให้เขาแบบว่า ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะบีซี่ไปไหนก็ไม่ได้นะเหมือน เหมือนอยู่นะตรงนั้นอะ อืม เดี๋ยวมาโบขอดูว่า Love Oracle นะคะความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน ขอดูพลังงาน Love Oracle หน่อย Spiritual Guide Wedding Open Relationship นะคะ Eros Very soon อ่า โอเค บางคนนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่แต่งงานกันแล้วก็มีนะคะ บางคนก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างแบบ จะไปทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออนะ มันมีบางอย่างเร็วๆนี้นะคะเหมือน อ่าเทพธิดาแห่งความรักเนี่ยเร็วๆนี้แบบ มันมีความคอนเน็กนะคะสายจิตวิญญาณของคุณกับเขาเนี่ยบอกว่าคุณกับเขาน่าจะได้หวนมาคุยมาเจอกันอีกอยู่นะ แต่บอกว่าคุณอาจจะได้ยินอะไรจากเขาเร็วๆนี้แหละเนาะอ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะ เหตุผลที่เงียบหายไปขอ clarify หน่อย เขามีปัญหามากนะคะ เขามีปัญหามากเครียดนะคะ เครียดก็คือตรงๆอ่ะ เจอปัญหาของชีวิตเยอะพอสมควรนะ หลายอย่าง บางคนก็แบบเออ มีการเริ่มต้นเข้ามา เริ่มต้นงาน บางคนหนักๆเลย พวกคุณเลิกไปแล้วเขา move on แล้วนะคะ สำหรับเคสที่เลิกไปแล้ว เขา move on แล้วค่ะ เออ ส่วนสำหรับเคสที่แบบอยู่ดีก็หายไปเดี๋ยวก็จะโผล่ขึ้นมาอีกนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงแหละ บางคนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นงานใหม่ หรือว่า มีการ take action เริ่มต้น business ใหม่ หรืออะไรต่างๆ นานานะคะ เนี่ย ก็ busy พอสมควรนะคะ กับการเริ่มต้น มันก็เลยทำให้เขาเงียบหายไป มาดูว่าเขาคิดอะไรยังไงกับคุณ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมก่อนดีกว่า เขาคิดถึงคุณบ้างไหม Two of Wands ขึ้นมา บอกว่าเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณ เขารู้ว่าคุณเข้าใจว่าเขาคุณกับเขาเนี่ยเลิกกันแล้ว หรือว่าหายไปขนาดนี้คุณใจออกแล้วแหละ เหมือนเขาถ่วงเวลาหรือว่าเหมือนเขาแบบ ต้องใช้เวลามากอะกว่าที่จะติดต่อเรา กว่าที่จะได้คุยกับเรา มันเหมือนเขาคิดถึงคุณอันดีไม่ดีอะคุณมีเจ้าของแล้วคุณถามถึงคนนี้ นะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมแบบ มันอกหัก มันเสียใจ ไพ่สามารถสลับกลับกันได้ มันได้แต่รอ มันได้แต่รอ ไม่ได้การตัดสินใจ ไม่ได้คำตอบสักทีนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่อุปสรรคเยอะหนักนะคะ แล้วก็ ไลฟ์สไตล์พวกคุณก็ต่างกันด้วยนะนะคะ อืม ไลฟ์สไตล์ก็ต่างกัน เนาะ หมอบอกว่าเขาแบบเป็นแบบเหมือนถูกทอดทิ้งอ่ะ เหมือนกัน คือเหมือนถูกทอดทิ้ง เหมือนอ้างว้างนะ ความรู้สึกเขาเครียด เหมือนอ้างว้าง เหมือนแบบชีวิตพังทลาย นี่คือสิ่งที่เขาเป็นตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาเป็นแล้วก็รู้สึกตอนนี้ เขาทำอะไรอยู่ เป็นยังไงบ้าง มันเป็น destiny นะคะ เหมือน เหมือนเจอแบบ เจออะไรนะ กรรมเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้น่าจะเป็นคนในความลับของคุณ หรือเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ได้ถูกเปิดเผยก็ได้ นะ มันมีการเอื้ออาทรกันนะคะ คุณเขาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือคุณช่วยเหลือเขา แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะ เป็นแฟนกันได้ หรือเปิดตัวกันได้อะ อย่างที่บอกอะ บางคนแบบคบซ้อน บางคนมี มีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะ เปิดเผย ได้ มันเลยต่าง ต่างคนต่างเหมือนไม่ได้คบกัน เธอไปมีใครก็ได้ หรือฉันแบบนั่นก็ได้ แต่คือเรารู้ว่าเราแบบรักกัน หรือเรารู้ว่าเราแบบดิวกันอยู่นะ อย่างเงี้ย เออ เขามีอะไรอยู่ในใจคะตอนเนี้ย เขามีอะไรอยู่ในใจบ้าง The Lover Ace of Wands ขึ้นมา หมอบอกว่าเขา เขาสิ่งที่อยู่ในใจเขาอ่ะ มันมีสองอย่าง หนึ่งในนั้นก็ถ้าพูดถึงเรื่องถ้าเขาเจอใครใหม่เนี่ยหมอบอกว่า เขาน่าจะเจอใครสักคนที่ถูกโฉลกนะคะ แล้วก็คุยกัน นะคะ คุยกันถูกใจอะไรอย่างเงี้ย อีกกรณีหนึ่งถ้าเขามีครอบครัวหรือคุณมีครอบครัวมันเป็นแบบ มันเป็นเขาอยากโฟกัสที่ ครอบครัวหรือโฟกัสที่คนของเขานะคะ อืม เหมือนเหมือนแบบ เขากำลังดีลกับบางสิ่งหรือดีลกับบางเรื่องให้มันราบรื่นนะคะ ให้มันราบรื่น กับคุณเนี่ยมันเป็น The Moon อะ มันเป็นความรักที่อยู่ในความลับความเศร้า ถ้าไม่ใช่คลิปนี้ก็ ถ้าฟังแล้วไม่ใช่คุณก็คือผ่านเลยนะ ไม่ต้องทนฟังนะคะ อ่า มันเป็นความรักที่มันหลงไหลนะคะ หลงไหลถูกหลอกหรือว่าเป็นความรักที่แบบว่าทางเลือกก็ได้ มัน มันเป็นเหมือนทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบ ตอนที่มันคลั่งไคล้อ่ะ มันอยากมีเธอ มันเหมือนเขาแบบ เหมือนบางทีคุณให้ความหวังเขา เขาให้ความหวังคุณอย่างเงี้ย อ่ะ ได้แต่หวังนะคะ ว่าจะทุ่มเทไปข้างหน้า ได้แต่หวังว่า จะเจอสิ่งดีๆอย่างเงี้ย ในเรื่องของความรักนะคะ โอเค ทีนี้หมอโบขอดูว่า แล้วคุณคิดยังไงกับเขาคะ หมอโบว่าคุณรู้คำตอบแล้วนะคะ คุณรู้คำตอบแล้วกับคนคนนี้ ถึงคุณจะมี ถึงคุณจะมีใจให้เขา ห่วงหาเขา หรือคุณจะบางคนรักเขามากอะ แต่ว่าคุณได้คำตอบแล้วนะคะ คุณได้คำตอบแล้ว คุณตัดสินใจแล้ว มันชัดเจนแล้วอย่างเงี้ย ว่าคุณเลือกอะไรนะคะ อ่า มาดูแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไประหว่างคุณกับเขา เดวิลค่ะ ขึ้นมา แนวโน้มนี้นะคะ ถ้ายัง ถ้าจะยังไปกันต่อ ก็ยังจะเป็นความสัมพันธ์แบบที่เหมือนเดิมนะคะ Karmic relationship เนาะ อ่า คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยาก move on นะคะ แต่คุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ ลืมเขาไม่ได้อะค่ะ คุณยังตัดใจไม่ได้ ลืมเขาไม่ได้ อืม ในเรื่องของ เสน่หา passion แรงบันดาลใจ คนนี้น่าจะเป็นธาตุไฟด้วยนะ นะคะ สูงมากๆเลย อืม มันเหมือนใครสักคนแบบโฟกัสที่เป้าหมายความสำเร็จนะคะ ความมั่นคงของชีวิต แต่อีกคนนึงแบบรู้สึกว่า เหมือนเดินคนเหมือนเดินกันคนละฝั่งคนละทางก็มีอะ เนาะ อาทีนี้หมอโบขอดูว่า จากนี้ไปเนาะ เขาจะติดต่อมาไหม เขาจะติดต่อมาไหม เขาส่องคุณอยู่นะคะ อุ๊ย สามเศร้าจริงๆด้วย บางคนเลิกกันไปแล้วนี่ จบแล้วนะคะ บางคนจบแล้ว แล้วก็เลิกแล้ว เลิกกันด้วยดีด้วย เออ บางคนก็ทะเลาะกัน เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เลิกก็มี นะคะ แต่เขาส่องคุณอยู่นะคะ ถามว่าจะติดต่อมาไหม ช่วงนี้ยังค่ะ แล้วแนวโน้มจะเป็นยังไง แนวโน้มจะเป็นยังไง แนวโน้มนะคะ ยังไม่ได้มีแบบการติดต่อมา แต่ต้องใช้เวลาดามใจ ต่างคนต่างคิดถึงกัน แล้วก็โฟกัสนะคะ คือมันเป็น spiritual นะ เหมือนคุณกับเขามันมี มันมีเหมือนสัญญาใจ มันเหมือน soul contact อะ ตอนที่รักกันนะ ตอนนั้นรู้สึกว่า โอ้โห คุณอยากได้เขาเป็นคู่ชีวิตมากนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์มันถูกแช่แข็ง มันนิ่งนะคะ มันไม่ได้พัฒนาต่ออย่างเงี้ย แต่ความ มันนึกถึงความรัก มันนึกถึงสิ่งดีๆ มันเป็นเหมือนแบบ เอ่อ อยากมาเจออะนะคะ แต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ ยังไม่ใช่ช่วงนี้ ช่วงสามเดือนนี้พวกคุณจะไม่สมหวังหรอก แต่ว่าส่องคุณอยู่นะคะ ส่องคุณอยู่ เขาจะกลับมาไหม แนวโน้มถามตรงๆ แนวโน้มจะกลับมาไหม ก็เลิกกันไปแล้วเนี่ยก็ น่าจะยังไม่กลับค่ะ ตอนนี้ยังไม่กลับนะคะ ไปข้างหน้าเรื่อยๆเลย ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ มีแบบความหลากหลายในชีวิตเกิดขึ้น มุ่งไปข้างหน้า นะคะ โฟกัสเงินโฟกัสงานไปซะอย่างเงี้ย นะ โอเคค่ะ ทีนี้ ขอดูเขาหน่อย เขาจะเป็นยังไงต่อไป The Empress หมอบอกว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง อาจจะเดินทางนะคะ หรือว่าตัดสินใจแบบว่าไปมีตติ้ง หรือว่า โยกย้ายก็ได้นะคะ แต่หมอบอกว่าถ้าพวกคุณเลิกกันไปแล้ว เขา เขาน่าจะมีการเริ่มต้น move on นะคะ แบบละทิ้ง อย่างเงี้ย อืม เราก็โฟกัสที่ชีวิตของเขา อ่ะ สามใบสุดท้ายค่ะ สามใบสุดท้าย สิ่งที่เกิดขึ้นนะ มัน มันเหนื่อยกับความพยายาม ถึงจะเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขหรอก แต่ มันเป็นความรู้สึกที่มัน มันให้เราได้เรียนรู้นะคะ แต่ในที่สุดก็ต้องแบบว่าหันหลังให้กันอยู่ดี โอเค ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะกลับมานะคะ ก็เรารู้เหตุผลแล้วว่าทำไมเขาถึงห่างหายไป แต่เขาก็ส่องคุณอยู่นะ เขาก็ส่องกัน บางคนที่ห่างหายก็คือเลิกกันแหละ แต่บางคนถ้ายังไม่เลิกก็จะคือคือมีประเด็นในชีวิตแล้วก็คือส่องเราอยู่ แต่ยังไม่ได้พร้อมที่จะทำอะไร หรือสถานการณ์มันยังไม่เอื้ออำนวยที่จะให้เราเขาอะได้มาแบบอะไรนะ สานความสัมพันธ์อะนะคะ อาทีนี้ขอดูว่า อ่ะใบนี้นะ โอ้โห ขึ้นมาเลยอะ power หมอบอกว่าคุณมี energy ที่รับรู้ได้นะว่า อ่า อะไรถูกอะไรผิด คุณรับรู้ได้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่อ่ะ คุณรู้คำตอบแล้วอย่างที่หมอโบทักไปนะคะ เออ คุณรู้ว่าคุณจะละทิ้งเขา คุณรู้ว่าคุณจะเดินไปจากเขาอะไรเงี้ย เออ ได้ตลอดเวลานะคะ คุณมี ถ้าใครที่ยังไม่ได้แบบตื่นรู้นะ คุณบอกไว้เลยว่า คุณมีพละกำลัง คุณมีแบบ ความสามารถพอนะคะ แล้วคุณสามารถที่จะรู้ได้ว่า เซโนก็ได้ หรือว่าไม่ ฉันจะไม่กลับไปกับความสัมพันธ์อย่างนี้ หรือว่าฉันจะเดินจากไปได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าคุณถูกแทงข้างหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า forgiveness นะคะ forgiveness stop focus on your energy on the past คืออย่าไปคิดถึงอดีตเลย อันนี้คือสิ่งที่เขาบอก อดีตที่มันแสนหวาน อดีตที่แบบว่าเราเคยผูกพันกันมากอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับชีวิตเนี้ยก็คือคุณควรที่จะปลดปล่อยสิ่งที่มันผ่านมานะคะ By what you think, dream and imagine แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณอยากได้ ทำในสิ่งที่คุณคิดแล้วก็ทำให้ฝันของคุณมันมันเป็นจริงได้นะคะ forgiveness นะคะ ให้อภัยเขาซะ ถ้าคุณโกรธเกลียดเขาอยู่นะ เอาละค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้ด้วยนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ